ครับ
ก่อนจบมาสวัสดีผู้ชมหน่อยอ่ะ
เอาสวัสดีก่อน
อ่ะ
เอาสวัสดีสวัสดีก่อนเด้อ
อ่ะขอบคุณ
เออรู้แล้วเอาเอาขอบคุณ
ขอบคุณยายยายหน่อย
ขอบคุณยายยายก่อน
ยายก่อนเอาเอาทุยาย
อ่ะขอบคุณหน่อยละ
ยายยายโอนตังมาให้อ่ะ
เล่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 เดี๋ยวตังเออ
ขอบคุณยายที่โอนตังมาให้อ่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณหน่อย
ครับสวัสดีเด็กขอบคุณ
ดีอ่ะ
สวัสดีด้วยสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
สวยๆหน่อย
ครับเออขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากจ้ะ
อย่าเล่นนะ
สวย
ทำตัวได้เลยสวยอ่ะ
ออกไหมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตามคุณตาน้องแอนฟิลจะ เปิดใจนะครับเปิด เปิดเรื่องราวเลขของน้องแอนฟิลปล่อยเลขแอนฟิลวันนี้นะครับคุณตาจะมาเปิดนะครับกับพาหลาน มาทำบุญที่วัดไพรสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ๆค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้คุณตานั่งบนหินอ่ะข้างหลังจะได้รู้ว่านี่คือวัดไพรพัฒนา
สองที่เนาะ
นี่วัดไพรพัฒนานะคะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างงวดนี้น้องแอนฟิลนึกว่าจะไม่เขียนให้แล้วใช่ไหม
ครับผมก็ตอน เอ่อเนิ่นๆมาเขาก็เขียนให้ตลอดเป็นสิบสี่งวดแต่งวดสิบห้า ก็เลยผมก็ไม่ซีเรียสนะเรื่องของเด็กเพราะว่าเขาไม่สบายด้วยเนาะ
อืมเขาเป็นอะไรตา
เป็นไข้หวัดใหญ่ครับตั้งแต่มาในงาน เอ่อ
ทำบุญ
ทำบุญวันนั้นแหละครับ
งานแห่กฐินวันนั้นน่าจะแห่กฐิน
กฐินเนาะที่คนต่างชาติมาเยอะ
ครับเขาก็เป็นไข้หวัดใหญ่
กลับ ขับกลับไปแล้วก็ไข้สั่นแล้วก็
ฉีดยาไปด้วยต้องฉีดยาด้วยไหม
ไป ไปคลินิกพาไปคลินิกโดนสองเข็ม
อ๋อ โดนสองเข็มฉีดยาสองเข็มนะครับ
ครับ ผมก็เออร้านพาร้านไปฉีดก่อน คือไอ้เรื่องเขาเขียนไม่เขียนไหนผมไม่พูดอย่างนี้นะเขาเขาผมก็ไม่ซีเรียสว่า เขาเคยเขียนมาให้แล้วเขาก็ต้องเขียนอีกแหละเพราะให้ให้เขาหายก่อน
อืม ครับในคุณ
พอเขาหายจริงๆเมื่อวานวันวันเสาร์วัน
ครับ
วันเสาร์หยุดเรียนเนาะเขาเขาปิดนะ
ครับ
ก็เลยแกก็ไปเล่นกับผมตลอด
ครับ
ที่สวน
อ่าอ่ามาแล้ว
แล้วก็อยู่ๆแก
สวัสดีจ้าสวัสดีผู้ชมหน่อยกัน
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนนะสวัสดีสวยๆ
อ่ะสวัสดีลุงก่อนเออรู้แล้วรู้แล้วสวัสดีก่อนเออ
อ่ะสวัสดีจ้า เกียร์ไหนแล้วสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ่า อ่าน้องเอ็นฟิลครับนี่น้องเอ็นฟิลนะครับ อ่า
ตอนแรกแกไปเขียนในดิน แกเขียนลมเพราะว่าลม
อืม
มันพัดมันก็ไม่ชัดว่าตาไปเอากระดาษมาให้หนูหน่อยนี่แล้วจะเขียนเลขเบอร์ให้
อืม
ให้ถูกไหมล่ะตาคนนี้ ถูกแกว่าแกก็พูดให้เด็กนะตามภาษาเด็ก
ครับ
ผมก็เลย เอาตัดกระดาษแป๊กแป๊ก ให้เขาเอามาสองอันใช่ป่ะ
อืม
ผมก็ตัดให้สอง พอผมไปยืนดู ใกล้ๆเขาเขาไม่เขียนเขานั่ง
เขานั่ง
มองอะไรไม่รู้มอง จ้องจ้อง เหมือนเอียงเอียงอ่ะ เหมือนคิดอะไรในใจเขา ผมก็เลย ลุกไปขึ้นไปข้างบนครัวแล้วก็
อืม
ชะโงกดูสักพักเขาเขียน เขาเขียนในในลังอ่ะที่ที่ให้ให้ผมตัดให้เลย
ครับ
เขาเขียนผมจำได้นะผมชะโงกแอบดูอ่ะ เขาเขียน เออไอ้กระดาษแรก สอง หนึ่งหกแต่หกกลับหัวกลับหาง
ครับอ่ะชี้เอาเอามาโชว์เลยก็ได้อ่ะ
ครับครับ
เอฟ ซี นะครับ
ไอ้ฟิวเอามาฟิว
เอามามาโชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ให้ กินขนมอ่ะ เขาเขียนเขาถือไปเลยนะครับอ่ะ
นี่นี่ ผมแอบดูนะเขาเขียนเลขนี้ก่อนเขาจะเขียนจากข้างหน้าไล่มาข้างล่างไม่เหมือนไม่เหมือนเราเขียนจากหน้าไป
ครับ คุณตา คุณตาจับคุณสิหันเออ
ไปล่าง นี่
นี่เขาเขียน
นี่นี่เลขเลขลายมือเขานี่นี่หก หกกลับหัวกลับหาง
หกกลับหัว
แต่อันนี้ชัดมากหนึ่งสองชัดมากแต่อันนี้มัน ถ้าเรายืนแบบนี้ก็เก้าเนาะถ้าเราลงแบบ
เก้า
ครับอืม
นี้ก็หกหกหนึ่งสอง
ค่ะ
สับสนเลยหกหนึ่งสองครับอืม
ครับ ตามภาษาเด็กเพราะว่าเราไม่ได้บังคับให้เขาเขียนเขาเขียนเอง
เขาเขาเขาเขียนในปากกาใช่ไหมคะ
ครับปากกา
ปากกา
อันนี้ผมก็เลยเอามาเขียนให้
อ๋อเขียนให้ดู
อืม
ตัวใหญ่
ก็คุณตาเขียนเป็นเลข
ครับอันนี้มันเป็นลายมือของของเอ็นพีเอง
ค่ะ
อืมครับ
ครับ เขาเขาขอสอง
นี่ตัวตัวเขาตัวเล็กบ่
ครับตัวเล็ก
นี่โอ้นี่
นี่เลยตัวเขา
ขยายจอดู เอฟ ซีบางที
สวยมากเขียนชัดมากเด็กเล็กๆอ่ะ
อืม
เพื่อนๆเขาเขียนไม่เป็นแบบนี้นะ
หก หกหนึ่งสองแต่เขียนแปลกเนาะ
ครับ ครับ
แต่ตัวสวยอยู่
เขียนแปลก
จะเป็นกลับหัว
เขาเขียนจากนี่แหละไล่มา
อืม
ข้างล่าง
แล้วอันหนึ่งเขาเขียนยังไงอีกมีสองชุดบ่
สองชุด เขาเขาให้ผมตัดให้สองชุด
อ๋อ
นี่
ชุดชุด
ชุดที่สอง
ชุดที่สองจะมีสี่ตัว
ชุดที่สอง ศูนย์แปดสามสามนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยลายมือเอ็นฟิวอ่ะนี่ตัวเล็กเนี่ย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปด
บางคนก็มองว่าห้าแต่ผมว่าน่าจะสามสามอัน
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูเด้อนะครับเพราะว่า
แคปไว้ดูแคปพิจารณา
ว่า
แล้วผมมา
นะคะ
เขียนเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
เพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
ของเอ็นฟิวตัวเล็กนะเป็นปากกานะ
ตาม ครับเป็นปากกา
เป็นปากกาตัวเล็กๆนะครับเอาเอ็นฟิวเขียน
เด็กมันเขียนเลขแปด
เป็ดก็สวยนะ
ครับ ตามภาษาเด็กสามก็ก็ใช้ได้เนาะ
สามก็ใช้ได้หรือห้า
ครับ อื
ครับครับ
ก็ได้ค่ะแล้วแต่คนมองเนาะ
ครับห้าก็ได้
ม
ว่าครับ
น้องเลขน้องแอนฟิลนะคะในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะ
ครับเขียนให้ชัดๆแล้วครับ ก่อนเขาจะเขียนนี่ไม่ได้ใช้ง่ายเนาะ
โอ้ยไม่ง่ายอ่ะนั่ง <coughs> เป็นมันตั้งสมาธิอ่ะผมผมแอบดูน่ะมันตั้งสมาธิแอบดู
เขาถือปากกาแล้วกัน ใช้เงียบเลยบ่เขาทำยังไง
เขาวางอย่างนี้ครับ
เขาวาง
ผมผมแอบดูนะเขาวางเขาหยิบปากกามา
อ่ะ มือเขานิ่งยังไม่
เขาคิดอะไรไม่รู้นิ่งยังไม่เขียนคิดเขาเขาหันหน้าเอียงๆอ่ะเชียงเชียง
อืม
เหมือนจะไปฟังคนอื่นนะ
อืมมันจะฟังเสียง
ครับเหมือนจะฟังเสียงคนอื่นนานประมาณห้าหกนาที
อืม
ผมแอบดูอย่างนั้นเลยรู้เขาเขียนไม่เขียน
ถึง
พอประมาณห้าหกนาทีเขาก็ ไล่เลขนี่ก่อน
อืม
เลขสองไปก่อน
อืม
ผมดูออกเพราะว่า <coughs> ผมอยู่บนข้างบนเขาอยู่ข้างล่าง
แอบดู
ครับแอบดู
แอบดูเขาเขียน
เขาไล่เลขสองกับหนึ่งกับหก
ตาแอบดูเขาเขียน ครับ
แล้วก็เขาก็ทิ้งอันนี้แล้วก็เขาเย็บอันนี้มาดู
อืม เขาก็เหมือนเหมือนเดิมอีก
มาเย็บมาอีก
คิดอีก
คิดมาเดิมเลยคิด มองแล้วมองอีกมองซ้ายมองขวา เพราะว่าอยู่กับผมกับหลานสองคนเอง
อ๋อตาอดหด
แกก็เลย แวก แวกแต่นี่เขียนตามแนวถูกต้องไหมนี่
อืม
ตามอันดับชั้น เขียนศูนย์ก่อนแปดสามสาม พอเขียนเสร็จปุ๊บแกทิ้งไปแล้วก็ ตา เอาลงมาเอาสิ
เรียกตาลมเอา
ครับ
ตาลงมาเอาสิ
เลขเบอร์ตา
อืม
เองจะเขียนเยอะแท้มันจะออกไหมล่ะ ออกออกทั้งสองเลยตา
ระวังงี้เหรอ
เขาพูดแบบนี้เลย
ออกทั้งสองเลยตา
ออกทั้งสองเลย
ครับออกทั้งสอง เอ๊ะผมว่า
ตาก็เก็บ
ก็ตามภาษาเด็กผมก็เก็บไว้
เก็บไว้เลยอืม
ครับเก็บไว้เอาพิจารณาดู
ค่ะ
ครับใคร
ครับ
เป็นแนวทางด้วยเอฟซี
เป็นแนวทางครับ
นะ เพราะเด็กก็คือเด็กนะแต่ว่า
เราก็ ถ้าเรามีตังเราก็ ช่วยสนับสนุนรัฐบาลลอตเตอรี่นี่เนาะ
ค่ะ
นะครับนี่
ครับนี่
คุณลุงก็มามาซื้อลอตเตอรี่นะ
เราก็ตัดตัดหน้าตัดหลังจับคู่
วันนี้ ใช่
ตัด ตัดเอา เราจะเอาศูนย์แปดสามก็ได้แล้วก็ทิ้งศูนย์แล้วก็เอาแปดสามสามก็ได้สามสามแปดก็ได้
ต้องขอบคุณ เอฟซีที่โอนมาให้แอนฟิลหลายคนอยู่เนาะงวดที่แล้วก็มีถูกตามเขาจับทางได้แล้วบางคน
ครับตัดเอา ครับ ครับ
คุณยายก็บางทีก็จับทางได้แล้วคุณแม่คุณพี่นะ
ก็แค่นี้แหละครับเลขก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เอา
ก็ให้เท่านี้ก็
เนาะ
แคปหน้าจอนะ
เลือกที่ชอบเนาะ
ครับเลือกที่ชอบ
อืม
เลือกที่ชอบให้ เอฟ ซี เลือกที่ชอบนะคะแคปไปดูนะคะท่านผู้ชม
แต่แปลกเลขหก
อืม คือมันแปลกไหมตาที่แกน้องแอนฟิลเขียนเลขนี่มันแปลกไหม
ผมว่าแปลกนะ
คือถ้าใครไปบังคับให้เขียนมันจะไม่ถูกไหมไม่ออก
ไม่ถูกไม่ถูกเพราะว่าเคยเห็นมาแล้ว
ไม่ออก
ไอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเคย
ไอ้งวด ที่ออกอะไรนะ หนึ่งสี่บอก
ครับคนเขา
งวดที่แล้วหนึ่งสี่
หนึ่งสี่เนาะ
คนไปบังคับ
หนึ่งสี่กับเก้าเก้าศูนย์
คนก็ไป
คนไปบังคับให้เขาเขียน
ค่ะ
ไปออนวนอย่างเงี้ยงวนมันเขาก็เขียนแป๊กแป๊กแป๊ก เอ่อ หนึ่ง ศูนย์สองเลยหนึ่งสองศูนย์เลย
เลขก็ไม่ออก
ไม่ออก ไม่เข้าไปเข้าเลขที่เขาเขียน
เพราะฉะนั้น ที่กระท่อม
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ
แล้วเขาจับคู่เอาก็ถูกครับ ก็เขาเขียนแค่สี่เลขเนาะงวดงวดที่ผ่านมาเนาะ
เพราะ
แต่มีคนถูก
เพราะฉะนั้นเลข
แต่ผมตาไม่ได้จับ
<coughs> ตานี่จับทางได้แล้วเอ็มฟิว
ตาเอาแต่ เต็มเต็ม มันก็เลยพลาด
ไม่
เลยพลาด
ครับแต่แกไปจับได้เลขที่แกเขียนหนึ่งหนึ่งศูนย์จับให้ผมลอตเตอรี่
คุณลุง
ร้านนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ
โอ้จับได้
มันไปถูกเลขหน้า
ได้เลขหน้าอืม
เลขได้เลขหน้า
ครับ
หนึ่งใบ
สี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์มันไปถูกกับเลขที่เขาเขียนที่แกท่อมเก่งมากอ่ะเนาะแปลก
ที่เขาจับให้นะ อืม อืม ถูกลอตเตอรี่คุณตาได้
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็
ลอตเตอรี่นะ
แต่
จะพาไปจับอีกเนาะ
ครับวันนี้ก็จะเอาเสียงดวงกับหลาน
ค่ะ
ให้หลานเขาเขาดูให้
อืม
ว่าเราไม่มีโชคอยู่แล้ว
ค่ะให้หลานจับให้
อ่ะ
<laughs> ครับ
ร้านจำให้นะครับเข้า
เขาเก่งมากอ่ะพี่พันธ์อ่ะผมยอมรับเลยว่าลอตเตอรี่เนี่ยที่เอ็มนี่ไปเบิกให้เนี่ยมัน เลขที่เขาเขียนที่กระท่อมหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ แล้วเขาไปเย็บลอตเตอรี่ผมเอาเย็บให้ตาหนึ่งให้ถูกไง
แกยิบตัวไหนวันนั้น
เย็บ สี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์เก่งมาก
โอ้
ผมว่าเก่งเลยนะ
ถูก
ถูกเลขที่เขาเขียนน่ะเนาะแต่มันไม่ถูกเลขหน้ามันก็โอเคได้สี่พันน่ะ
อืม ถูกเลขหน้าได้สี่พันบาทครับหลาน
ครับ ลอตเตอรี่
อ่ะ
ของรัฐบาลเนาะครับ
ก่อนจบมา ก่อนจบมาสวัสดีผู้ชมหน่อยอ่ะ
เอาสวัสดีก่อน
อ่ะ
เอาสวัสดีสวัสดีก่อนเด้อ
อ่ะขอบคุณ
เออรู้แล้วนะเอาเอาขอบคุณ
ขอบคุณยายยายหน่อย
ขอบคุณยายยายก่อน
ยายก่อนเอาเอาทุกยาย
อ่ะขอบคุณหน่อยละ
ยายยายโอนตังมาให้อ่ะ
เล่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 เดี๋ยวตังเออ
ขอบคุณยายที่โอนตังมาให้อ่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณหน่อย
ครับสวัสดีเด็กขอบคุณ
ดีอ่ะ สวัสดี
สวัสดีด้วย
ครับ
ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ
สวัสดีสวยๆหน่อย สวัสดีครับขอบคุณมากจ้ะ
อย่าเล่นนะ
สวยๆ
ทำตัวได้เลยเลยสวยอ่ะ
ออกไหมออกแน่
มองมองกล้องออกออกไหมเลข
ออกไหมครับ
ฮะออกไหม เนี่ยนะ
ออกไหม
วันเอาออกออกครับอ่านะครับ
ออก
น้องเอ็นฟิว
มันมีแรงด้วย
ไม่ค่อยมีแรงหายแข็งแรงเร็วๆเด้อ
ถูกสองใบไหมเนี่ย
ถูกสองใบ
ถูก
ถูก
โอ้
สองใบ
สองใบเอา
ถูกสองใบโอ้ยเก่งวะ
เอาคันมือเอาคันมือแล้วนะไหนคันมือบ่
คันมือ
ไหนถูกสองใบเลขอะไรบ้าง
ไหนชี้ดิ
ไหนหันมานี่
ไหนถูกสองใบนี่
หันมานี่
โอเคว่าคันมือนะ
หันมานี่
ฮะ
อ่ะ
ถูกสองใบ
เคนนะ
อ่ะ นี่ถูก
ไม่ได้คันมือแค่ถูเฉย
เอาไม่ได้คันมือวะนึกว่า
แค่ถูก
อ๋อแค่ถู
คันมือ
เฉยๆ
เฉย
นึกว่าคันมือถ้าคันมือได้ตังค์
อืม
ๆอ่า
อ่ะ
โอเคค่ะ
อาตาโชว์นิดหนึ่งก่อนที่จะจบอ่ะโชว์เลขอีกครับ
ครับครับ